สวัสดีครับทุกคนฮะ วันนี้นะฮะเราจะมา ทำ quest เนี่ยอ่ะมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเค quest นี้เนี่ยเราจะต้องรอตอนกลางคืนนะฮะมันจะเป็น quest พิเศษนะครับก็คืออันนี้ฮะ Xenoblade นะครับภาค2นะฮะมันจะมีหีบทั้งหมด3จุดด้วยกันนะฮะมาจากท้องฟ้าแน่นอนครับก็คือเราจะต้องเลือกตอนกลางคืนแล้วก็จุดแรกนะครับอันนี้ที่ผมมาก็คือตรงนี้ อยู่ช่วงระหว่างตรงกลางด้านล่างนะครับเนี่ยเราก็มารอแถวๆสะพานตรงเนี้ยแถวนี้มี monster อยู่ก็ระวังกันด้วยนะครับ โอเคแล้วก็หันหน้ามาทางเนี้ยที่ผมหันอยู่ตรงเนี้ยนะครับเพื่อที่จะมองหีบนะฮะโอเค เราก็จะไปกัน มีมังกรมา เสียงมังกรนะฮะ โอเคมาถึงแล้ว อย่ามายุ่ง โอเคฮะอันนี้เป็น ส่วนหัว โอเค ต่อไปนะฮะ จุดต่อไปที่เราจะไปกัน เอาด้านบนก่อนก็แล้วกัน นี่ฮะ ก็ถ้ามีเปิดศาลเจ้าแล้วก็วาร์ปมาได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ้าไม่มีศาลเจ้าก็มาเปิดไอ้ตรงสถาบันวิจัยตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เดินมาโอเคเดี๋ยวผมจะวาร์ปมาตรงนี้ Quest นี้มันจะขึ้น auto เลยนะครับแต่ว่าเกมก็ต้องเป็นเวอร์ชันอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นปัจจุบันทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับมันจะอัปเดต auto นะฮะ โอเคหันหน้าไปทางตรงนู้น มาไหม มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว <laughs> โอเคมันต้องหันหน้าไปด้วยนะฮะไม่งั้นไม่มาเอ้าฝนจะมาตกเลยตอนนี้วะ โอเค <laughs> งกของอีกโอ้ได้เพชรมาเลยอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ขึ้นสิ โอเคไปตรงนู้น ทำไมเราไม่ใส่ชุดนินจาวะมันจะได้วิ่งเร็วขึ้นตอนกลางคืน <laughs> ลืม มีมังกรมาอีกแล้วเหรอ ไหนมังกร อ๋อเนี่ยมังกรไฟ ใช่ปะ น่าจะใช่ โอเคโดยที่ ได้ชุดนะฮะโอเค ไหนว่ามังกรเนี่ยมังกรมาละ โอเคจุดหมายต่อไปนะฮะ อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นี่ฮะ ก็วางมาที่ศาลเจ้า คาโอมะ อาสะ โอเคอ้าวหนาว <laughs> ออกทางไหน โอเคเฮ้ยมันจะเช้าเช้ายังเอายังเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งใส่ชุดกันหนาวก่อน ชุดกันหนาว โทษทีฮะ เอารองเท้าไอ้นี่มาใส่หน่อย ไม่ค่อยได้ใช้เลย รองเท้าวิ่งบนหิมะ นี่ฮะ โอเค จุดที่เราต้องมองเนี่ยก็คือแถวๆนี้แหละที่ผมมาร์กไว้แล้วนะครับ โอเคแต่ตรงนี้เรายังมองไม่เห็น เรากระโดด โอ้โหภูเขาบังมิดหมดเลยว่ะแถวนี้ มาไหม ไม่มีเสียงเลย ต้องถอยก่อน ใกล้ไปเดี๋ยวมันจะไม่มาผมว่านะ ผมว่าเราอยู่ใกล้เกิน อาจจะต้องถอยมาหน่อย เฮ้ยไม่มาวะ ทำไมไม่มา <laughs> ผิดแผนป่ะวะเนี่ย อะ ตรงนี้ล่ะ มังกรมาแล้วนะ เอ๊ะทำไมไม่มา ไหนลองไปใกล้ๆดูกันแล้วกัน เอ๊ะ ทำไมไม่มา ผมว่าจะน่าใช่แล้วแหละ ใช่แล้วนะ หรือจะต้องถอยไปอีก คงต้องถอยไปหน่อย โอเค อาจจะต้องถอยหน่อยฮะ ได้ไหม ยังไม่มีเสียง โอเคบนยอดเขาแล้วนะ เงียบกริบเลยว่ะ อ่ะบนยอด <laughs> มาได้นี่หนึ่งตัวฮะ มาไหม ไม่มา อ่ะเดี๋ยวเราลองนอนสักคืนหนึ่งฮะ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอเคอะ ได้ละได้ละอาจจะต้องถอยห่างมาหน่อยนะผมว่า โอเค ขอตีค้างคาวตัวนี้หน่อยหายาก <laughs> เวลาจะหานี่ไม่ค่อยเจอไอ้ตัวเนี้ย มาเด้ ขอสักตัว ฮะ ลงไป ได้ครบแล้วนะฮะ3ชิ้นนะฮะ เพิ่มความไวในการว่ายน้ำนะเนี่ยเซโนเบดภาค2ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเกมนี้ โอเคไหนลองดูซิชุดเป็นยังไงฮะพอใส่ครบเซต1 2 3 ห <laughs> นาวเลย <laughs> ตัวสั่น โอเคก็ผ่านไปอีก1 quest ฮะก็เดี๋ยวถ้ามี quest อะไรน่าสนใจยังก็จะเอามานำเสนอกันต่อนะฮะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย